สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์ สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำการดาวน์โหลดและก็การติดตั้งฟอนต์สวยๆนะครับ จากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า thaiface ดอท คอม นะครับ ที เอช เอ ไอ เอฟ เอ ซี อี เอส ดอท คอม นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่เว็บนี้นะครับ เราก็จะเจอสารบัญหรือว่าตัวอย่างนะครับฟอนต์สวยๆมีทั้งฟอนต์แบบลายมือ ฟอนต์แบบตัวนั้นหนานะครับ มีลูกเล่นสวยๆนะครับ แม้แต่ฟอนต์ที่มีหัวนะครับสวยๆก็มีหลายฟอนต์มากเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งหมด เจ็ดสิบหก หน้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าหนึ่งนะฮะ ทีนี้นะครับเมื่อเราสนใจฟอนต์ไหนนะครับ เราก็แค่คลิกตัวอย่างฟอนต์นั้นเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะมีคำว่าทดลองพิมพ์นะครับ หรือเอาเมาส์ชี้ตรงนี้ เขาก็จะพิมพ์ให้ดูละเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าเราอยากทดลองพิมพ์แล้วก็คลิกไปตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ดู เช่นผมจะพิมพ์คำว่าอภิวัฒน์อย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ โอ้สวยงามมากเลยฟอนต์นี้นะครับ ถ้าอยากได้แล้วทำยังไงนะครับ สวยจังเลยนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับ เราจะเห็นคำว่าลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ หรือจะสนับสนุนด้วยการสั่งซื้อฟอนต์นะครับ ถ้าลิงก์ดาวน์โหลดก็จะเป็นฟอนต์ฟรีนะครับ หรือว่าฟอนต์ตัวอย่างนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะมาลองนะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ลองดาวน์โหลดนะครับ ที่เขาให้โหลดได้ใช้ฟรีเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับ เราก็คลิกได้เลยนะครับ พอคลิกเสร็จนะครับ มันก็จะเชื่อมมาที่เว็บไซต์ เอฟ ศูนย์ เอ็น ที ดอท คอม หรือว่า font ดอท คอม นะครับ เว็บนี้ก็จะนะครับเป็นฟอนต์ที่นะครับแสดงตัวอย่างฟอนต์ที่มีสีสันสวยงามนะครับ สามารถที่จะเห็นแล้วก็โอ้นะฮะแต่ละฟอนต์นะครับ ดูสิครับสวยงามมากเลยนะครับ เราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับเลื่อนลงมาข้างล่างเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับมันก็จะมีเจอคำว่าดาวน์โหลดนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะเข้าเว็บ font ดอท คอม ตรงๆเลยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลดได้เลยครับ อาจจะมีโฆษณาขึ้นแล้วก็กดปิดไปได้เลยครับ นี่นะครับก็จะถามว่าควรจะเก็บไว้ที่ไหนจะเป็นไฟล์ WinRAR WinZip นะ ผมจะเก็บไว้ที่ Desktop ครับ แล้วก็ เอ็ม เอ็น มันม่วงนะฮะผมก็กด save เลยครับ กด save เสร็จเราก็ทำการแตกไฟล์ครับเสร็จแล้วก็แยกไปที่ครับ แล้วก็เอาไว้ที่ Desktop เหมือนเดิมกดโอเคนะครับ เรียบร้อยครับ ผมจะไปทำการติดตั้งฟอนต์ครับเมื่อกี้เอาไว้ที่ Desktop นะครับ ชื่อว่า เอ็ม เอ็น มันม่วงนะฮะ เอ็ม เอ็น มันม่วงอ่ะดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ยครับมันม่วงนะครับนี่เราก็จะเห็นอยู่สองฟอนต์นะครับ เราก็เลือกทั้งหมดเลยนะครับ Ctrl A ก็ได้คลิกขวาขึ้นมานะครับ แล้วก็โชว์อ่ะ install เลยก็ได้นะครับ หรือใครไม่เห็นก็โชว์อย่างนี้ก็เลือก install ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ install ฟอนต์ได้เลยนี่นะครับสองฟอนต์นะฮะ เป็นฟอนต์แบบธรรมดากับแบบเอียงนะครับ พอติดตั้งเสร็จเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบหน้าตาฟอนต์นะครับ เวลาที่เราไปดีไซน์หรือว่าออกแบบฟอนต์จะเป็นยังไงนะครับ โดยการเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ ถ้าใครเปิด PowerPoint ไว้ก่อนหน้านี้ก็ต้องปิดแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่แบบนี้ก่อนนะครับ มันถึงจะ เข้าใจหรือว่ารู้จักฟอนต์ตัวที่เราเพิ่งติดตั้งไปนะครับ ผมจะ ลองพิมพ์คำว่าครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็จะนะครับจัดกึ่งกลางนะครับ ตัวหนังสือใหญ่นิดนึงอ่ะทีนี้เราก็ไปหาฟอนต์นะครับ มันขึ้นต้นด้วย เอ็ม เอ็น นะครับเราก็ไล่ไปเลย แอล เอ็ม เอ็น เอ็ม เอ็น มันม่วงนะครับอ่ะแล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆ นี่เจอแล้วนะครับ เอ็ม เอ็น มันม่วง สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้นะครับ ตัวหนานะครับ เนี่ยนะครับ เราตกแต่งอะไรเข้าไปอีกสักหน่อยนะครับ ใส่พื้นหลังเข้าไป นะครับ เปลี่ยนสี นะครับ เส้นกรอบไม่มี นะครับ ตัวหนังสืออยู่ข้างหน้านะครับ ทำให้ตัวหนังสือสว่างขึ้น อาจจะใช้สีขาวหรือสีเหลืองก็ได้ไหมครับ ใส่เงานิดหน่อยนี่นะครับ เราก็สามารถเอาไปสร้างงานกราฟิกสวยๆได้แล้วนะครับ นี่คือวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งฟอนต์สวยๆล่าสุดนะครับ จาก Typeface แล้วก็ font dot com นะครับ ใครสนใจฟอนต์แบบนี้ก็ลองไปทำตามนี้ดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ